สวัสดีค่ะ วันนี้จะมารีวิวชุดนอนของลูกน้อย วัย 6 เดือนขึ้นไปนะคะ ลองมาดูกันค่ะว่ามีชุดแบบไหนกันบ้าง แบบแรกเป็นแบบชุดหมีที่ยาวลงมาจนถึงขา มีกระดุมติดแค่ตรงส่วนล่างเท่านั้น
ป๊าป๊าช่วยถนอมลูกหน่อย
มีกระดุมแบบนี้
เออ
อย่าดึงอย่าดึงโอ้โหได้กระดุมแดงใช่
ข้อดีของชุดนี้ก็คือ
แจ๊ะ
มีกระดุมติดตรงคอเพื่อที่จะ
ชอบชุดนี้ไหม ชอบชุดนี้ไหมคะ
รัดกุมและ
ดีไหมดีไหม
ปกป้องได้ดีช่วงอก
ดีไหมฟินไหมฟินเลยเหรอ ฟิน Put your right hand in. โอ้เก่งมาก
ควรเลือกผ้าที่ไม่หนาจนเกินไป เพราะอากาศบ้านเราค่อนข้างร้อน
กระดุมได้เลย นี่กระติกกระดุมโอ้ย ก็จะง่ายในการเปลี่ยนแพมเพิร์สตอนนี้
นอกจากนี้ยังเปลี่ยนแพมเพิร์สได้ง่าย เพราะถอดกระดุมแค่ช่วงล่างเท่านั้น ชุดนี้เป็นแบบชุดหมีที่ยาว คลุมแขนและขาเช่นกัน มีกระดุมติดช่วงล่าง และมีติดตรงหน้าอกด้วย ชุดต่อไปเป็นชุดหมีเช่นกัน แต่เป็นชุดที่ติดกระดุมตั้งแต่ที่คอยาวลงมาจนถึง ที่ขาทั้งสองข้าง ชุดนี้ก็เป็นชุดหมีเช่นกันที่ติดกระดุมยาวตั้งแต่คอมาจนถึงขา แต่ว่าเป็นชุดที่ไม่ยาวมากนัก ชุดนี้เป็นชุดหมีเช่นกัน แต่ว่าเป็นแบบผูก ทั้งด้านนอกและด้านใน ส่วนช่วงล่างเป็นติดกระดุม แต่เนื่องจากว่าชุดเริ่มเล็กแล้วนะคะ ก็เลยใส่กางเกงไว้ข้างในด้วย ชุดนี้ก็เป็นชุดหมี ที่ติดกระดุมช่วงล่างเช่นเดียวกันนะคะ แต่ชุดเริ่มเล็กแล้วเลยเอากางเกงมาใส่ไว้ ข้างในเพื่อป้องกันบริเวณหน้าท้องเพื่อไม่ให้ลมเข้าเยอะจนเกินไปนะคะ สังเกตว่าชุดนอนส่วนมากที่เอามาให้ดูจะเป็นแขนยาวและขายาวนะคะ เพื่อเวลานอนเผื่อเขานอน
โอ้เยี่ยมแต่นี่ฉี่ไปจะเต็มแล้วเฮ้ย
ดิ้นไปดิ้นมาก็จะได้
เน็ตเงี้ยวไป เงี้ยวน่าเกินนะ
ไม่ อากาศเข้าร่างกายเขาเยอะจนเกินไปนะคะ
ไปไป
ชุดหมีชุดนี้เป็นชุดที่ติดกระดุมตั้งแต่คอยาวไปจนถึงเท้านะคะ
ไป
ข้อดีของชุดนี้ก็คือคลุมส่วนของเท้าไปด้วยเลย แต่ข้อเสียก็คือ ต้องคอยสังเกตเมื่อ เท้าเริ่มเล็กไปแล้ว ชุดนี้ก็ไม่ควรจะใส่แล้วนะคะ ชุดแบบนี้ก็ใส่ได้เช่นกันนะคะ ขอให้เป็น แขนยาวและปิดช่วงคอกับช่วงท้องได้ แบบสุดท้ายนี้เป็นแบบเสื้อตัวกางเกงตัวนะคะ ข้อดีคือสามารถ mix and match กันได้ค่ะ แต่ข้อเสียก็ควรระวังตรงช่วงท้องนะคะ ไม่ควรที่จะให้ เปิดมากเกินไปช่วงที่เขานอน กับช่วงคอค่ะ
หมุนด้วยอ่ะหมุนหมุน
หมุนไปไม่ใช่หมุนตัว
ในกรณีที่คอเสื้อลึกไปก็สามารถใส่กลับด้านแบบนี้ได้นะคะ
Flower, flower, pentagon, square, wheel. จะรู้เรื่องไหมเนี่ย ดู ว้า นักเรียนไม่ไหวแล้วเนาะนอนไหม นอนไหม นอนไหม ไม่เอา